โอ้โห
ว้าวเรื่อง
first person
ไฟคีนี่
และไอ้ทรงผมบางโอ้ทรงผมกูขออนุญาตเปลี่ยนตัวละครดิ
เออ
โอเค
ใช่เสียเวลามาสอง
I need to find the key โอเคเราต้องหากุญแจนะเพื่อน
โทษนะถ้าคุณผู้ชมช่วงนี้ก็จะได้ยินเสียงพัดลมหน่อยอะ
เห็นไหม ใช่ เห็นไหมเขาคุยกับกู
รู้
เขาคุยกับกู
ถ้าเจอผีกูขอสัญญาเลยกูจะปล่อยมันตาย
<laughs>
ไอ้เหี้ยถ้าในชีวิตจริงกูก็เดินทางกลับไปแล้วล่ะ
เกมนี้ก็โดดไม่ได้นะทุกคน เนี่ยกุญแจเปิดประต
ไอ้เหี้ยคอนกรีตแม่งู โอ้โห บรรยากาศไม่น่าเดินสักเท่าไหร่
เฮ้ย อ๋อ
เอ้ยเหี้ยอะไรล่ะกูตกใจหมดไอ้เหี้ยไอ้อยู่ก็เฮ้ยไอ้เหี้ยมันก็แค่ฟ้าผ่าเพื่อนไอ้เหี้ยมันยังไม่เจอตัวเป็นๆต้นเกมเอาเลยอ่ะต้นเกมเอาเลยอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> กูกลัวหมดอะตอนเนี้ย basement อ่ะไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูสลับหูฟังก่อนนี่โอเค ให้หาโค้ดนะ แล้วก็ให้หาโค้ดในห้อง storage นะ ไป
เมื่อกี้มึงเจออะไรป่ะโบ
ไม่
ห้อง storage
มึงอย่าพูดให้กูขวัญผวาสิ
ไม่หมายถึงตัวเลขไอ้เหี้ยจำสแกร์สิ
นี่ไงโอ้โห ไอสัตว์ 938156
ใส่ก็ได้ 93
อ๋อเนี่ย 938156 ตกลง ฮะอะไรอ่ะ
ว่า ฮะ
อู้อู้
คติ
อู้
ไฟติด
อู้
เอ๊ะทำไมไฟแดงอ่ะเอ้ย
ไป basement ก่อนเลยอย่างแรก
เราลงไปด้านล่าง
มีปิดด้วยเว้ย
โอ้ประตูปิดไอ้เหี้ยขังเราไว้วะเฮ้ยเหี้ยเลย
อ้าว อ๋อ มันต้องไปหาของมาใส่ปะ
เออตามสไตล์เกมผีน่ะ
ใช่แล้ว
แต่ถ้าผีมันเอาเรารอบเดียวนี่คือจบเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย hardcore สัตว์
ไม่นะทางตันจ้า
บรรยากาศมันก็น่า
กูบอกทางตันไอชิบหาย
ว่าทาง เกิดเหี้ยอะไรขึ้น
jump scare เหี้ย
อะไร เฮ้ยเอ้ยโดนเหมือนกันเลย โอ้โหเฮ้ยเหี้ย
ใช่ไหมเนี่ยกูเจออันแรกแล้วไอ้เหี้ย เดินเดินไปหัวใจจะวูบเลยก็ได้อะฝน โอเคไปหาต่อ
จะเดินตามหลังกันต่อไป
อันนี้อะไร
เราจะ
ยัวมัม <laughs> แม่มึง ไอ้เหี้ยดิสัตว์เดินมาเจอคำว่ายัวมัม
It's gay นั่นแหละ
นะเจออันนึง เจออันสามอันสองอะแล้วอันสองกูอะ
ตีดีดี ตีดีเอาเพื่อเจอคน
เจอโอ้เล่นเกมผีทุกวันบันทอนจิตใจ
ไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
อ๋ออันสุดท้ายเจอแล้วไอ้เหี้ย
มันเล่นบ่อยเกินไปมันควรจะแบบมันที่ดินหน่อย
<laughs> อาจจะมาเป็นตัวเลยก็ได้ไงโฟน
เออกูก็ว่าอย่างนั้น
ประตูขาวจะไม่ใช่ทางออกเสมอไปเว้ย <laughs> กู
ไงกูว่า ว้าว เฮียแลบทดลองเฮีย
ฉันต้องออกไปจากที่นี่แล้วล่ะอ๋อนี่ไงให้หา crowbar ชแรงเหรอช่วยกันหา
ไป นี่อยู่มันทดลอง
เอ๊ะเนี่ยเจอละ
มึงดันเสร็จแล้วมึงเก็บเอาไว้ด้วยไว้ตีผี
จิตใจก็เริ่มบั่นทอนแล้วไอ้เหี้ยห้องก็มืดไอ้เขาบอกว่าให้ใช้คอมพิวเตอร์
กูว่ารอบนี้น่าจะเป็น ไม่ใช่
with safe behind it อะ เดี๋ยว behind it คืออะไร เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อะไร อะไรเมื่อกี้เป็นตัวอะไรแดงๆอ่ะเฮ้ย
มันมีเสียงคนเดินอยู่ข้างๆเว้ยโฟน
มันไม่ฆ่ามันอยู่หน้าเราโอ้
เหรอ
เมื่อกี้กูเห็นอยู่หรือกูอาจจะตาฝ้าก็ได้ อาจจะไม่ดำ
ตาฟ้าแม่มึงไอ้เหี้ย
วิ่งแล้ว เดี๋ยวโปนะเดี๋ยวหยุดก่อนนะ
อ่ะ
มีรูปอะไรด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กูเห็นมันเป็นตัวตัว เจอแค่ตาย
เจอก็แค่ตายวะ
เฮ้ย เฮ้ยทางนี้ปะ ไม่
นี่ไม่ใช่จุดเกิดเหรอ
<laughs> กลับมาทางเดิม
นี่จุดเกิดไอ้เหี้ย สมุดแดง
เฮ้ยเนี่ยเสียงเดินมาแล้ว
ประโยชน์
ดูเนี่ย
ไหน เออน่ะ อะไรอะไรแดงแดง อะไรแดงแดง
อ๋อ get ละ get ละโอเค ถ้าเกิดเจอตัวมันให้เข้าห้องเลยเว้ยไป
อะไรแดงแดงอ่ะ ทางหลบอยู่ไหนอ่ะ
โอเค
วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ มันตามหลังกูมาแล้วว้าย
ตายไหม
เฮ้ยทางหลบเฮ้ย โอ้โอ้ต้องหลบทางหลบไอ้เชี่ยโอ้อยู่ไหนเฮ้ย
เนี่ยเจอแล้วเนี่ย
ได้ออกสักที
แล้วก็ไฟ code on the paper โอ้ยเกม แม่งบั่นทอนจิตใจชิบหายเลย ไป เอ๊ะโอเคเจอโค้ดละเพื่อนมึงอย่าบังดิ
พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้
ไอ้เพื่อนมึงอย่าบัง
673729
ไม่ไงต่อ
แล้วก็ต้องหาทางออกไงล่ะไปกดปุ่ม ไปทางไหนวะโอ้โห ไป
อ้าวเพื่อนโดนอ่ะ
ใช่ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วเข้า
เข้านี่ก่อนเข้านี่ก่อน
เนี่ยประตูเปิดแล้วนี่
รหัสอะไรนะ
โอ้
67673729
เมื่อกี้มันเดินมันเพิ่งเดินผ่านไป
อ๋อคุณใส่รหัสผัดพินไม่ให้ลบด้วย Find the door escape of it be careful he faster เขาจะวิ่งเร็วขึ้น
เมื่อกี้กูโดนมาแล้วไม่เป็นไรโดน jump scare แต่ไม่รู้อยู่ไหนนะ
อ๋อชิบหาย
ไปยัง ดีแล้วกูอยู่หลังผีอ่ะกูอยู่หลังผี
ให้มันไปก่อน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไฟไหมเห็นไหมเห็นไฟไหมเห็นไฟมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วออกมาเร็ว
กูให้มันไปก่อน
แม่งวาร์ปไปเกิน
โอ้ ว้าวทำไมหน้าจอเบอร์กูหน้าจอเบอร์ไอสัตว์แม่งเบอร์ใหญ่เลย
เบอร์ โอเคเริ่มเบลอละพอเวลาเดินเข้าใกล้มันเริ่มเบลอ
เราเข้าใกล้ผีใช่ไหม
หมายความว่าอย่าง
อ๋อในข้างหน้า
หมายความว่าอย่าง <laughs>
ฮะ ฉันรู้สึก ฉันสนุกฉันรู้สึกสนุก ไม่รู้กูถอยก่อน
วิ่งถอยหลังแล้ว
อ้าวหน้าจอมืดอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ฉันเป็นลมกันอ๋อ
เอ้า
เออช่างมันเถอะว่าแต่เรา อะไร observe room in need to shut down เราต้อง shut down off ก็คือหาทางปิดไอ้ตัวนั้นเช็คข้างบนโฟน ปล่อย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 ฝน
เอ๊ะมีเปิดกล่องเปิดกล่องด้วย
เปิดดิไอ้เหี้ยเสียงกระดิ่งบ้านมึงเหรอวะไอ้สัตว์กูนึกว่าเสียงในเกมไอ้เหี้ย
ใช่เหรอกระดิ่งบ้านกูเลยเหรอ
เออไอ้เหี้ยกูนึกว่าผีมันมีเสียงกระดิ่งไอ้สัตว์กูว่าตั้งใจฟังอะไอ้เหี้ย
<laughs>
แล้วกูระแวงเสียงกระดิ่งบ้านมึงไง
ไอ้กระดิ่งทำมิดว่ะว้าวโอ้โหเหี้ย
ระเบิดต
บิ๊กแบงไอ้เหี้ยูทั้งโลก
ม
บิ๊กแบง
จบแล้ว
เอ๊ะจบแล้ว
To be continue What the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย โฟน <laughs> Boss fight โฟนโฟน boss fight มันคือ boss fight